พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ ไม่มีความขมขื่นอีกต่อไป จากพระธรรมฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 15 กล่าวว่า จงระวังให้ดี อย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้า และอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา ทำความยุ่งยากให้ ซึ่งจะเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไป แน่นอนว่าเราอาจ จะประสบกับความเจ็บปวดหรือความผิดหวังในบางช่วงของชีวิต ผู้คนอาจจะทำให้คุณเสียใจหรือผิดหวังได้ ซึ่งความเจ็บปวดหรือความผิดหวังเหล่านี้อาจครอบงำจิตใจของคุณได้หากคุณไม่ระมัดระวัง ความเจ็บปวดนั้นหากไม่ได้รับการแก้ไข ก็มักจะนำไปสู่ความขมขื่นเกิดขึ้นได้ และเมื่อเราไม่ จัดการกับมัน มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาเสมอ วิธีการกำจัดความขมขื่นก็คือการตัดสินใจให้อภัย ถ้าเราไม่ให้อภัย ความขมขื่นก็จะออกรากและกัดกินตัวเราเอง และบางครั้งคนที่ให้อภัยได้ยากที่สุดก็คือตัวคุณเอง ดังนั้น คุณควรที่จะให้อภัยตัวเราเอง เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นก็ให้อภัย ตัวคุณอยู่แล้ว คุณควรที่จะให้อภัยตัวคุณด้วยเช่นกัน พระคัมภีร์ได้กล่าวในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 26 ว่า อย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่ มีคำกล่าวว่า ทุกๆ 1 นาทีที่คุณโกรธ คุณได้สูญเสีย 60 วินาทีแห่งความสุขไป ให้เราเองนั้น ปฏิเสธความขมขื่นที่จะไม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เราสารภาพด้วยปากของเราว่าด้วยพระคุณของพระเจ้า ฉันจะไม่ยอมให้ความขมขื่นมาครอบงำฉัน ด้วยพระคุณของพระเจ้า ฉันจะให้อภัยผู้อื่นในแบบที่พระคริสต์ทรงให้อภัยฉัน ด้วยพระคุณของพระเจ้า ฉันยินดียกโทษ ความบาปและความผิดพลาดในอดีตของฉัน ด้วยพระคุณของพระเจ้า ฉันกำลัง ขจัดทุกรากของความขมขื่นที่กำลังเติบโตอยู่ในใจนั้นออกไป ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังคุณ ให้คุณสามารถที่จะเรียนรู้ให้อภัย และไม่มีรากแห่งความขมขื่นเกิดขึ้นเลย ขอพระเจ้าอวยพรครับ